นี่เลยนะครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ HappyMeebaan นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูนี่เลย ข้างหลังผม นี่นะครับ ผมมาส่งงานห้องบรรจุอาหารนะครับ ห้องเก็บอาหารหรือห้องคลีนรูมนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเรียกว่าอะไรนะครับ ผมใช้เวลาในการทำห้องนี้ประมาณ 10 วันนะครับ ไม่นับวันที่เราผลิตชิ้นส่วนที่โรงงานนะ อาคารห้องนี้อยู่ที่ขนาด10 คูณ 11 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีตัวห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะครับ ยาวประมาณ 10 20 เมตรนะครับ แล้วก็กว้างประมาณ 3 เมตร ไปดูกันดีกว่าครับว่าเราติดตั้งห้องคลีนรูมเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้าไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ ผมอธิบายวิธีการติดตั้งเอาไว้นะครับ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับ อาคารสำเร็จรูปนะโทรมาที่ผมเลยหรือ HappyMeebaan 0817052132ทำมาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับผม ไปชมกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นผมพาทุกท่านมาดู แบบที่เราทำก่อนนะครับ จะเห็นว่าของเราเนี่ยทำเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนอาคารหลักนะ ขนาดอยู่ที่ 11.5 เมตรนะครับ ด้านกว้างแล้วก็ลึก นะครับ ด้านกว้างเนี่ย 11.5 แล้วก็ลึกอยู่ที่ประมาณ 14.5 เมตรนะครับ ทำอยู่ ใต้อาคารเก่านะครับของลูกค้า นี่นะ แล้วก็ชนกับตัวอาคารเดิมนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของห้องเล็กนะครับห้องยาวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับ อันนี้คือภาพรวมหลังจากสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเราทำอยู่ใต้อาคารหลักของลูกค้าเลยนะนี่นะ แล้วก็มีทำอยู่บนพื้นคอนกรีตเดิม มีประตูทางเข้านะครับ ประตูสไลด์ทางเข้า มีห้องโล่งๆนะครับ ขนาด 11 คูณ 14 นะครับ ห้องนี้นะ แล้วก็จะมี ห้องเล็กนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ3คูณ20 นะครับ เราทำฝ้าแล้วก็ทำไปชนกับตัวอาคาร มาดูงานกันดีกว่าครับ นี่เป็น ตัวอาคารที่ผมทำอยู่ใต้อาคารหลักนะครับ โครงสร้างผมจะไม่ได้เกาะกับตัวอาคารหลักเลยนะ เป็นโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อรับผนังรับฝ้าได้เลยนะ ตัวนี้ เป็นอาคารผนัง Sandwich panel นะครับ แล้วก็ โครงเสาเป็นอลูมิเนียมอบขาวทั้งหมดนะครับ จะมีโครงเหล็ก ตรงจุดที่เสริมตรงกลางแค่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ เสริมเพื่อรับฝ้าเท่านั้น เราก็จะมีการเจาะประตูหน้าต่างตามแบบที่ลูกค้ากำหนดไว้นะครับ ภาพรวมก่อนนะเดี๋ยวค่อยลงดีเทลกัน ส่วนภายในนะครับนี่นะพอเรากั้นแล้วเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ห้องนะครับก็คือห้องนี้ห้องขนาด 11.4 กับ 14.5 นะครับ นี่นะครับ ความสูงเนี่ยด้านหลังอยู่ที่ประมาณ2เมตรนิดๆนะครับ เพราะว่าใต้หลังคาเก่าก็ค่อนข้างเตี้ยอยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านี่อยู่ประมาณ3เมตร นี่นะด้านหน้าอยู่ประมาณ3เมตร ตรงกลางมีเสา1ต้นนะครับมันมีต้นเดิมของลูกค้าอยู่แล้วก็มีเสาต้นของผมเพิ่มเข้ามาเพื่อรับโครงเหล็กในการวางฝ้า นะครับแล้วโครงเหล็กวางฝ้านะครับ ฝ้าเราใช้ผนัง Sandwich panel เช่นกันนะ ตัวนี้เราใช้ทั้งผนังและฝ้าเนี่ยหนา5เซนนะครับ นี่มาดูกันใกล้ๆครับลง detail กันนะครับ จุดที่เห็นเนี่ยด้านใต้นะครับก็จะเป็นตัว ยูอลูมิเนียมนะครับนี่นะครับ ซิลิโคนด้วยแล้วก็เสานี่ก็เป็นยูอลูมิเนียมเล็กเป็นกล่องอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นฉากอลูมิเนียมประกบไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับผนังพวกนี้เป็นผนัง Sandwich panel นะครับ ผนังนี้ มีใบ cer หมดนะครับสามารถทำห้อง คลีนรูมโรงพยาบาลได้เลย เจาะเป็นช่องหน้าต่างตามแบบที่กำหนดนะครับอย่างนี้ขนาดหน้าต่างเนี่ยสูง1เมตรแล้วก็ยาว1.80 เมตรโดยประมาณ นี่นะครับหน้าต่างบานสไลด์ ทำออกมาแล้วดูสะอาดตาดูสวยงามมากนะครับ นี่เป็นช่วงมุมของอาคารนะครับ ท่านใดสนใจทำห้องคลีนรูมนะครับห้องปลอดเชื้อ ห้องเพาะกัญชากัญชงปลูกกระท่อมนะครับ ผม จัดให้ได้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตั้งแต่ 5,000 ถึง 9,000 ต่อตารางเมตรโดยประมาณนะครับขึ้นอยู่กับรูปแบบนะครับหลังนี้ก็จะ ไม่แพงมากนะครับผม เพราะว่าไม่มีการกั้นห้องเยอะนะครับ ห้องคลีนรูมหลักๆที่ราคาสูงเนื่องจากการกั้นห้องนะกั้นห้องเยอะก็เหมือนใช้ผนังเยอะนะครับมาดูประตูกันดีกว่าครับอันนี้เป็นประตูบานแขวนนะ นี่นะครับด้านล่างติดตัวกันรั่วของอากาศอย่างดีให้เลยนะครับ นี่ เทสก่อนส่งมอบนะ ตรงนี้มีตัว เรียกกันหลุดนะครับผมก็จะติดอยู่ข้างล่างกับติดอยู่ข้างบนนี้นะครับ นี่นะ สวยงามนะครับ พันแขวน ตัวหน้าต่างให้ดูนิดนึงนะครับ หน้าต่างเนี่ย นี่นะ มันจะมีช่องว่างเกยกันนะครับ ระหว่างตัวกรอบอลูมิเนียมกับผนังนะ เพราะว่าผนังเรา 5 เซนแต่อลูมิเนียมตัวนี้ 7.5 เซนนะครับ ดังนั้นมันจะมีส่วนที่เกิน ของผมออกแบบให้มันยื่นเท่าๆกันนะครับ ด้านนอกกับด้านใน ก็แล้วแต่ออกแบบนะ บางคนอาจจะยื่นในอย่างเดียว บางคนอาจจะยื่นนอกอย่างเดียวก็ได้นะครับ แค่นี้ก็ดูสวยงามแทบไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรเลย ปุ่มนี้เป็นปุ่มกันกระแทกนะครับ เนี่ยเวลาเปิดมาปุ๊บ มันก็จะไปชนอีกฝั่งหนึ่ง เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สูงมาเห็นกรอบรวมของกระจกอลูมิเนียม นี่นะครับ ช่องว่างของมัน มาดูงานฝ้ากันดีกว่าครับ หลังนี้เนี่ย แนวยาวที่เห็นนะครับ นี่คือ 11.4.5 เมตรนะ โดยประมาณนะครับ เราแบ่งครึ่งนะ ก็อยู่ประมาณเกือบๆ6 เมตรนะครับ ต่อแผ่น เราใช้ ฉากนะครับในการ รับฝ้าฝั่งตรงกลาง แล้วก็ใช้ตัวผนังริมซ้ายขวาในการรับฝ้าเลยนะครับ ตัวบนไม่มีการดึงรั้งนะครับ เพราะโครงสร้างเก่าเราไม่แน่ใจว่ามันออกแบบรับน้ำหนักแค่ไหนนะ ตอนนี้เราเลยออกแบบให้ตัวฝ้า วางอยู่บนโครงสร้างหลักของเราเอง ซึ่งไม่ตกท้องช้างนะครับ สวยงาม ส่วนห้องเล็กห้องที่ยาว 20 เมตรเนี่ย อันนี้เราทำฝ้าด้านนอกให้ลูกค้านะครับ ยาวอยู่ที่ 2 เมตรกว่าๆนะ ตัวฝ้าไม่มีปัญหาเลยครับ สบายๆ โดยรวมแล้วใช้เวลาติดตั้งอยู่ที่ประมาณ 10 วันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จไม่รวมงานที่เราผลิตที่โรงงาน 15 วันนะครับ นี่แหละครับผมห้อง คลีนรูมนะครับ หรือห้องเก็บอาหารหรือห้องบรรจุภาชนะ สำหรับอาหารนะครับ เป็น โครงสร้างอลูมิเนียมผสมเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ แล้วก็เป็นผนัง Sandwich panel นะครับ สวยงามนะครับสะอาดด้วย ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะครับ ห้องสำเร็จรูปนะ โทรมาได้ที่ผมเลยหรือ HappyMeebaan 0817052132 ทักมาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ ก่อนจบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ